ข้าไหว้คุณพญานาคาบากหน้าบ่ายตา เทวดาทุกพระองค์ ข้าน้อยขอขมา ขอทำการถอนศาลพระภูมิเทวาณบ้านเลขที่ 135 ตำบลบางเขน อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี โดยคุณณัฐยาน้อยเหลือ คุณทิติพงษ์จินดากุล ในวันเสาร์ที่ 14 พฤษภาคม 2565 นี้ ขอทุกสิ่งนานาขอที่จะตั้งกลางเขาเทวดาท่านเท้า จงช่วยมาเอ็นดูขอที่จะขุดคูขอที่นั่งขอที่นอน ขอที่ตั้งเทียนไขเสื่อศาสตร์ลาดหมอนใบทำการสิ่งใดขอให้ประสิทธิ์ประสาสวาหะสำเร็จทุกประการ โอเบิกมหาเบิกครูยังให้กูมาเบิกมาขอเลิกขอชัยเบิกเบิกประเคราะห์เสนียดจังไรเบิกทั้งอรุขเทวา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นปฐพีเบิกทั้งพระอินทร์พระยมพระการ เบิกเท้าจุลบาลสี่เบิกโขนทวารบานประตูเบิกคูหา เบิกแม่น้ำให้กว้างอาหารสายเบิกป่าดงไผ่กว้างใหญ่ไพศาล เบิกลงไปในโหงในป่าช้าทุกแห่งหนเบิกทั้งพื้นปฐพีนานาวิทยาทั้งผักเพชรฉลูกัน เบิกรูปภาพที่มีฤทธิ์เบิกรูปปั้นที่มีจิตมีฤทธาเบิกถอนศาลพระภูมิเทวา สิโรเมพุทธหยังเพชรฉลูกันเทวะโอมสวาโอมเบิก สมุทหะเนยยะ สมุทหคติ สมุทหคตา พัทธเสมายังเอวัง เอหินะเคลื่อนโมถอนพุทธคอนทาถอนยะหลุดลอยเลื่อน เคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะพุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิ สังฆังปัจจขามิ เอกาเสติปสิทธิเมเอหิคชะมุมหิเป